สวัสดีค่ะ นุชเองนะคะ วันนี้นะคะนุชก็จะมาพูดถึงการจัดสวนนะคะ เสริมโชคลาภความร่ำรวยภายในบ้านเรานะคะ ตามวันเกิดของเจ้าของบ้านนะคะ ตามวันเกิดเจ้าของบ้านนะ ก็มาฟังนะคะว่าใครเกิดวันอะไรนะคะ ก็ไปหาต้นไม้มาปลูกเอาไว้ที่บ้านนะคะ ค่ะนุชก็จะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ก็คือ ต้นที่เขาแนะนำต้นแรกก็คือโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนนี่จะต้องเป็นสีส้มกับสีเหลืองนะคะ ช่วยในเรื่องของโชคลาภเข้ามาภายในบ้านนะคะสำหรับต้นต่อมาก็คือเป็นต้นกุหลาบนะคะ กุหลาบเนี่ยไม่ได้ระบุสีนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรนะ เสริมความสง่างามความภาคภูมิใจนะคะสำหรับต่อมาเป็นต้นจำปาค่ะ เสริมความโชคดีในเรื่องต่างๆเข้าพาเข้ามาภายในบ้านนะคะสำหรับต่อมาก็คือต้นโกศลค่ะ จะช่วยคุ้มครองให้คนในบ้านนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต้นแรกที่จะแนะนำก็คือต้นวาสนาค่ะ จะช่วยให้สมหวังสมปรารถนานะคะ ในเวลาที่คุณขอพร ต้นต่อมาที่แนะนำก็คือต้นโป๊ยเซียนค่ะ ต้นโป๊ยเซียนเขาระบุมาว่าจะต้องเป็นสีเหลืองและสีขาว ช่วยในเรื่องของโชคลาภนะคะ เข้ามาเรื่อยๆภายในบ้าน และต้นต่อมาที่แนะนำก็คือต้นจำปี ช่วยเสริมความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้า ต้นต่อมาก็คือเป็นต้นมะยมนะคะ ช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดี และช่วยส่งเสริมให้เป็นที่นิยมชมชอบของคนรอบข้างนะ ต้นต่อมาที่แนะนำก็คือต้นกวนอิมนะคะ ช่วยในเรื่องของการเงินนะคะนะต่อมานะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ต้นไม้ที่แนะนำต้นแรกก็คือต้นเข็มค่ะ ช่วยทำให้สมองนะคะปลอดโปร่งนะคะ มีความคิดความอ่านที่ดีนะคะ ต้นต่อมาก็คือต้นชบาค่ะ ช่วยให้การงานนะคะไร้ปัญหาและอุปสรรคค่ะ ต้นต่อมาก็คือต้นกุหลาบค่ะ กุหลาบไม่ได้ระบุสีนะคะ ก็ช่วยส่งเสริมในชีวิตให้สุขกายสบายใจความสง่างามความภาคภูมิใจและความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ ต่อมาเป็นต้นพญายอนะคะ ช่วยให้ชีวิตราบรื่นและสมบูรณ์สุขนะคะ วันต่อมานะคะก็เป็นวันพุธนะคะ พุธก็นุชก็จะอ่าพูดรวมกันเลยนะคะ วันพุธกลางวันกับพุธกลางคืนนะคะ ก็คือเขาจะให้มารายละเอียดเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือต้นแรกก็คือโป๊ยเซียนนะคะ โป๊ยเซียนเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของโชคลาภเข้ามานะคะ ให้กับคนในบ้านและคนที่ปลูกนะคะสำหรับต่อมานะคะ เป็นต้นวาสนาค่ะ ช่วยให้คนในบ้านนะคะ สุขสมหวังดั่งใจนะคะ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นค่ะ ต่อมานะคะ เป็นต้นกุหลาบนะคะ ต้นกุหลาบเนี่ย อ่าเน้นมาว่าเป็นสีเหลืองนะคะ ช่วยให้มีความสุขสมบูรณ์ในเรื่องทุกๆด้านค่ะนะต้นต่อมาก็จะเป็นพลูด่างนะคะ ช่วยเสริมความเจริญงอกงามในชีวิตนะคะ สำหรับวันพฤหัสนะคะ ต้นไม้ที่แนะนำก็คือต้นมะลิค่ะ ต้นมะลิเป็นช่วยเสริมเป็นสิริมงคลให้กับคนในบ้านนะคะ มีจิตใจที่บริสุทธิ์และเป็นที่รักของคนทั่วไป ต้นจำปาค่ะ ช่วยเสริมในหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้านะคะ ต่อมานะคะ ต้นกุหลาบนะคะ ขอเป็นสีขาวนะคะ ช่วยเสริมในเรื่องของความสง่างามและน่านับถือค่ะ ต่อมานะคะ ต้นพุธค่ะ ต้นพุธเนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของความแข็งแรง ความสมบูรณ์และเจริญมั่นคงนะคะสำหรับวันต่อมาก็คือวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์นะคะ ต้นที่แนะนำก็คือต้นกุหลาบนะคะ กุหลาบขอเป็นสีแดงนะคะ เพื่อเสริมความสง่างามความภาคภูมิใจให้กับคุณนะคะ ต่อมาก็จะเป็นต้นเข็มค่ะ ช่วยให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเดินทางไปในทางที่ดีนะคะ ต่อมาเป็นต้นโป๊ยเซียนนะคะ ต้นโป๊ยเซียนไม่ได้ระบุสีค่ะ ช่วยในเรื่องของโชคลาภและเงินทองเข้ามาในชีวิตนะคะ ต่อมาเป็นต้นอัญชันค่ะ ช่วยให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ต่อมานะคะ วันเสาร์นะคะ วันเสาร์นะคะ ต้นที่แนะนำคือต้นวาสนาค่ะ ช่วยทำให้อ่า เวลาขออะไรก็จะมี สมหวัง มีความสุข อ่าเข้ามาในชีวิตนะคะ เวลาขอพรก็ขอได้นะคะสำหรับต้นต่อมาก็คือเป็นต้นมะม่วงกับต้นกวนอิมนะคะ ช่วยในเรื่อง เสริมในเรื่องของการเงินนะคะ และอ่าให้ช่วยในเรื่องของฐานะ การเงินให้ไปในทางที่ดีขึ้นค่ะสำหรับต้นต่อมาก็คือจะเป็นต้น จำปีนะคะ ช่วยให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานให้เจริญก้าวหน้าในชีวิต ค่ะ ก็วันเสาร์ก็จะมีสั้นๆแค่นี้ค่ะ ก็ วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องต้นไม้นะคะ ตามวันเกิดเจ้าของบ้าน ถ้ายังไงก็ลองไปหา ลองมาปลูกกันดูนะคะ ต้นไหนหาง่ายก็ลองหามาปลูกกันนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของ อะไรนุกก็บอกไปแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วนุชจะไปหา เก็บความรู้มาให้ฟังกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ